ได้เวลารดน้ำต้นไม้แล้วนะคะทุกๆคนค่ะ เป็นงานอดิเรกงานประจำวันนะคะช่วงนี้นะคะ รดน้ำต้นพริกของเรานะคะ แห้งเร็วนะคะช่วงนี้ สตรอเบอรี่ แล้วเราก็มารดน้ำต้นพริกนะคะ นอกกรีนเฮาส์นะคะ อันนี้ที่เรารดไปครั้งแรกนะคะ อยู่ในนั้น ตอนนี้เราก็มารดเป็นกระถางนะคะ เริ่มจะแห้งแล้ว แล้วน้องพริกก็กำลังโตด้วยนะคะ เหมือนใบโหระพา เอ้ย เหมือนใบแมงลักเลย ต้นพริกนะคะ พริกขี้หนูสวนนะคะ บางกระถางก็ยังแฉะอยู่หน่อยนึงเนาะ เราก็ให้พอประมาณนะคะ ให้น้ำน้องกล้วยกันค่ะ แล้วหน่อยนึงนะน้องกล้วย น้องกล้วยไม่ทานน้ำเยอะน้องกล้วยบอก น้องกล้วยก็สวยนะคะ เป็นกล้วยด่างนะคะ เราก็มีกล้วยด่างนะคะทุกคน นี่ปลูกไปเดือนที่แล้วนะคะ ผสมสี สวยมากๆเลยค่ะ เราก็จำชื่อไม่ได้นะคะ ว่าเขาชื่ออะไรกัน ให้เยอะหน่อย เพราะว่าอันนี้จะเป็นต้นเอเซอร์นะคะ และนี่ก็เป็นต้นไม้ที่เราเพาะไว้ขายนะคะ กำลังสวยเลย ถ่ายรอบสองหน้าบ้านนะคะ แล้วก็มารดน้ำฟักทองต่อนะคะ น้องฟักทองดูสดชื่นนะ มีพริกด้วยนะคะ ฟักทองเลื้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยววันเสาร์นี้จะได้เอ่อใส่ฟางให้ผักของเราแล้วนะคะ เริ่มจะเลื้อยแล้ว ฝนตกอยู่วันเดียวหายจ้อยเลยค่ะทุกคน พามาดูเจ้าหอยทากนะคะ <laughs> ต้นพริกที่เรียงกันไปโน้นนะคะ แล้วดูตัวนี้ค่ะ หอยทากนะคะ เรียบร้อยไปเลยค่ะ สองต้นนะคะ ข้างนอกนี้นะคะ ในสวนเรานี่หายไปสองต้นค่ะ เสียดายมากๆนะคะ แต่ไม่เป็นไรเรามีเยอะอยู่ค่ะ